ครับท่านผู้ชมครับทุกเช้าด้านหลังเราที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็จะมีพี่น้องนะครับเดินทางมาหลากหลายนะครับมาพบหลวงพ่อทุกๆเช้าก็จะเป็นอย่างนี้บรรยากาศทุกเช้าก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บที่ เอ่อมันมาจาก นะฮะการที่เราสะสมในร่างกายก็ก็จะเจออย่างนี้ทุกเช้านะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณพี่ชื่อ
บุญมีค่ะ
พี่บุญมีและแฟน
จรูนครับ
พี่จรูน
ครับ
สองท่านนี้เป็นชาวจังหวัด
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษนะแต่มาทำงานอยู่ที่ปทุมธานี
ครับ
ค่ะ
ทำอะไรฮะทำอาชีพอะไรฮะ
ผมรับราชการงานราชการครับ
รับราชการและแม่บ้าน
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำค่ะอยู่บ้านค่ะ
อ่าเป็นแม่บ้านเนาะ นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ เบอร์อะไรฮะพี่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าศูนย์ครับ
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
ครับอายุเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบค่ะ
ชื่อ
ชื่อจริงว่าบุญมีลิงลมค่ะ
บุญมีชื่อเล่นนะ
ชื่อสาสา
ที่เขาเรียกกันล่ะ
สาค่ะ สาค่ะ
สา
ค่ะ
อ๋อคุณสาคุณสามาพบหลวงพ่อเมื่อเมื่อไหร่
เมื่อวันที่สิบหกกุมภาค่ะ
สิบหกกุมภาในปีนี้นะ
ปีนี้ค่ะ
ปีหกหกนะมาสิบหกกุมภาตอนนั้นมาหาหลวงพ่อนี่เป็นอะไร
คือเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์แล้วก็ลามมาต่อมน้ำเหลืองแล้วก็มะเร็งกระจาย
มะเร็ง
มะเร็ง
ต่อม
มะเร็งไทรอยด์แล้วก็ลามมาต่อมน้ำเหลือง
ต่อมน้ำเหลืองด้วย
ค่ะ แล้วก็อยู่ใน มันกระจายทีนี้
กระจายแพร่กระจายด้วย
ใช่แล้วก็หมอให้ใช้ แสงสามสิบห้าแสง
สามสิบห้าแสง
ก็จะใช้ฉีดคีโมด้วย
คีโม
ก็เลยตัดสินใจไม่ใช้
อ๋อยังไม่ได้เข้าไปฉายแสงกับคีโมเลยเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ค่ะ หลังจากนั้นก็ออกจากโรงพยาบาลเลยคือ
ครูผ่าเสร็จแล้วออกจากโรงพยาบาลเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ผ่า
ไม่ได้ผ่านะ
ค่ะ คือหมอหมอให้ผ่าแต่ไม่ผ่า หมอบอกว่าถ้าไม่ผ่าก็ต้องใช้แสง ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ใช้แสงไม่ผ่า
อ๋อ ไม่แล้วจะไปไหนอ่ะ
ก็มานี่เลยค่ะ
เหรอเชื่อมั่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ออกจากโรงพยาบาลเรามาประมาณเที่ยงก็มานี่ถึงนี่ห้าโมงเย็นเลยค่ะ
อ๋อ ทำไมทำไมมีใครไปบอกพี่สาว่าจะต้องมาวัดสระแก้วมีใครบอก
ไม่ไม่ดูใน ติ๊กต็อก ประมาณสองเดือน
อ๋อดูในติ๊กต็อก
<laughs> สองเดือนแล้ว
เขาดูศึกษาเป็นวิทยาทานตัวอย่างใน ติ๊กต็อก
ค่ะ
ใน ติ๊กต็อก จะบอกประสบการณ์แต่ละคนเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อคุณสาเลยมั่นใจว่าไม่ฉายแสงแล้วไม่คีโมแล้ว
ค่ะ
ตัดสินใจออกจากปทุมธานีคลองหลวงมาที่วัดสระแก้วทันทีเลย
ค่ะ
มากับแฟน
มากับแฟนสองคน
สองคนเลยครั้งแรกมาหาหลวงพ่อเล่าอาการว่าตอนนี้หนูเป็นหนึ่งสองสามสี่อย่างที่ว่าเนี่ยหลวงพ่อว่าไง
หลวงพ่อบอกว่า โอ๊ยสบายมากหายมาหาฉัน <laughs> ค่ะ
สบายมาก หาย เราเชื่อเหรอฮะ
ก็เชื่อ <laughs> ถึงได้มา
ถึงได้มานี่ครับเชื่อ
โอ้คือคือดูดูดูมาสองเดือน
ดู สองเดือนเต็มๆศึกษาดู
ดูในติ๊กต็อก สองเดือนก็ตัดสินใจมา
ดูดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
แล้วมาวันนี้หลังจากที่มารับมาครั้งแรกมาหาหลวงพ่อได้ยาประเภทไหน
ก็หลวงพ่อเป็นยาหม้อ
มีต้ม ยาหม้อ
แล้วก็เป็นยาเม็ด
ยาแคปซูล
แล้วก็
แคปซูล
ยาไปไปยาเป็นไปผสมชง
ชงกลัว
สด
ชง
น้ำร้อนอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
โอ้ก็จะมีสามประเภทนะฮะ
ค่ะค่ะ
กินกับเหล้าด้วย
ก็จะมียาหม้อคือยาต้มนะฮะเป็นแคปซูล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นเป็นผงเนี่ยกวนกับน้ำผึ้งหรือว่าเหล้า
ผสม ค่ะค่ะค่ะกวนน้ำผึ้งเหล้า
ใช่ครับ
อ๋อ
ด้วยค่ะ
กินกี่ชุดถึงเข้าที่เข้าทางเนี่ย
ก็สี่ชุด
สี่ชุดนะ
<laughs> สองเดือน
สองเดือนเต็มๆพอกินครบสองเดือนแล้วไปเข้าโรงตรวจไปไปตรวจอีกไหม
ยังยังหมอนัดมกรา
หมอนัดกรกฎาครับ
กรกฎาหน้า
อ่าครับที่จะถึงนี่ครับ
ค่ะ
แต่อะไรที่ส่งผลให้คิดพี่สาคิดว่าดีขึ้นอ่ะมันคืออะไร
จาก
ร่างกาย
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 จากดำ
อ๋อดำเหรอ
แล้วก็ ดำ
โอ้นี่ขาวขึ้นนะ
อันดำแล้วก็คือโทรมหมดคือแบบว่าไม่รอด
โทรมครับ
อ๋อผิวจะดำเลยเหรอ
<laughs> ดำหมดแล้วก็เล็บเล็บดำหมด
เอารูปให้ดูนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งรูปทีหลังอ่า
เล็บดำหมดทีนี้พอกินยาตัวนี้ครบสองเดือนก็หายหมด
เหรอ
<laughs> จากเลย
โอ้โหสุดยอดเลยพี่นะ
เขารู้สึกว่าเขาดีขึ้นครับ
ในตัวดีขึ้น
ดีขึ้นนะ ครับนี่ก็คือเป็นทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยนะฮะความเชื่อและความศรัทธาของพี่สานะครับเรื่องของสมุนไพรใบยาเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่ง คือหนึ่ง คุณต้องเชื่อและศรัทธานะ อันที่สอง ก็คือเราเชื่อว่าทั้งหมดนี้มันคือโรคเจ้ากรรมนายเวร ดังนั้นเมื่อรับสมุนไพรแล้วก็จะต้องไปขอพรจากหลวงปู่ชีวกด้านนอกเคยไปขอไหม
ขอ
ขอค่ะมาทุกครั้ง
นั่นไงฮะ
มาครั้งแรก
ขอค่ะ
ไปขอขอพรจากหลวงปู่ชีวกนะ เสร็จแล้วเราจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมทุกวันพระวันอะไรก็ได้ นะณวันหนึ่งร่างกายเราได้คืนสังขารมาแล้วเนี่ยเราต้องอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับสิ่งร้ายที่มันอยู่ร่างกายเราให้มันหมดหายไป สองสิ่งครับคือความเชื่อแล้วก็สมุนไพรนะ นะพี่สาถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเชื่อโดยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเขาดูตัวอย่างใน ติ๊กต็อก เนี่ยเป็นสองเดือน
สองเดือนเต็มเต็ม
หนึ่งมั่นใจนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการรักษามะเร็งเนี่ยถ้าเข้าไปโครงการแสงกับคีโมเนี่ยร่างกายมันจะโทรมไปกว่านี้อีก
ครับ คุณหมอก็บอกว่า อ่าจะใช้แสงใช้แสงแต่ไม่หาย
<laughs> ไม่หาย ไม่หาย
ไม่หาย
แค่ควบคุมไม่ให้มันโตขึ้น
มันลุกลาม
ไม่ให้มันลุกลาม
แต่ผลข้างเคียงเยอะ
และผลข้างเคียงก็จะเยอะ พอใช้แสงออกมา
อืม
มันจะทำให้ร่างกายเรารับ
ก็เลย
แน่นอนผิวจะไม่เป็นอย่างนี้ผมจะร่วง
ใช่ครับ
แล้วร่างกายมันมันมันจะไหม้นะร่างกายมันจะเหนื่อยว่า
แล้วจะไหม้จะร่างกาย ครับผิวจะดำ
ผิวดำเลย
ครับ
ก็เลย
แต่ตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะ
ค่ะ
ก็คือ
ไม่ใช้แสง
ไม่ใช่แสง
ไม่หายใจ
ไม่ใช้คีโม
โอ้โหนะฮะ
ก็เลยมานี่แหละครับมาที่วัดนี่
แต่ว่าวันนี้พี่สาเนี่ย นอกจากเรื่องหยุกยาสมุนไพรและกำลังใจนะ
ค่ะ
กำลังใจนี่สำคัญด้วยใจด้วยนะฮะวันนี้ก็ถือไปเป็นเคสตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาว่า คุณสาได้ตัดสินใจเลยนะ ได้เดินทางมาที่วัดสระแก้วมาพบหลวงพ่อจนจนจนอาการดีขึ้นในวันนี้นะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับที่ ให้กับทุกคนได้
นี่ก็รอบที่สามแล้วมาใช่ไหมรอบ
นะ
อันนี้รอบที่สามค่ะ
ที่สาม
อ๋อนี่มารอบที่สามแล้ว
ที่สาม
อ๋ออันนี้มารอบที่สามแล้วนะอยู่อำเภอคลองหลวง
ค่ะ
จังหวัดปทุมธานีใกล้ๆกันเลย
ค่ะ
ครับ
คือ คนที่กินไม่หายส่วนใหญ่จะ ลืมไว้หลังตู้เย็นแล้วไม่กินจริงจังเนี่ยพี่สามีเทคนิคอะไรจะบอกว่าถ้าเราจะกินยาของหลวงพ่อมันต้องจริงจังขนาดไหน
ครับ
ตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ย
กิน เออ
คือต้องกินยาก่อน
ตื่นเช้ามา
กินยา
ค่ะกินยาตามที่หลวงพ่อสั่ง
จะลืมไม่ได้เลย
จะลืมไม่ได้ เสร็จแล้วก็กินข้าวพอตกเย็นมาปุ๊บต้องกินยาตามหลวงพ่อสั่ง
โอ้โห
ก็กินข้าวคือปฏิบัติแบบนี้ถ้าเราอยากรอด
โอ้โหถ้าอยากรอดก็ต้องทำถ้าถ้าอยากรอดก็อย่างที่ยิสาบอกนะฮะอย่างจริงจังเลยนะฮะ
<laughs> ทางเลือก จากคนตัวดำแล้วก็ผอมคือไปตรงไหนก็มีแต่คนบอกว่าคงจะ
ใช่ครับ
โอ้ยเป็น
ไม่รอด
ไม่รอดนะเล็บดำ
รู้ตัวว่าไม่รอดเล็บก็ดำจ้ะ
ไม่ไม่ถึงกับเล็บดำแบบไซยาไนด์นะ
ครับ
ใช่ค่ะดำแต่ตอนนี้ก็คือจางหมดแล้ว
อ่าจ้างหมดแล้วนะ
หายหมดจาก
ผิวพรรณดี
คือตอนแรกๆมันจะดำมีตรงเนี้ย
ดำไป ตอนดำดำดำตรงนี้ดำมากเลยค่ะดำ
มันไม่ขาว
อืมเล็บ
หมดเลยนะคะไม่ขาวแบบนี้เลยค่ะ
เหมือนกับเราเราเนี่ย
อ๋อครับ
เราไม่ได้เป็นอะไรมันขาว
ก็เลย คิดว่า
ครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นบุญกุศลนะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดลบันดาลให้พี่สาและครอบครัวนะครับได้มีชีวิตกลับขึ้นมาแล้วก็อยากให้เชื่อและศรัทธาสิ่งนี้นะครับมีใครสอบถามเข้าไปก็บอกตามความจริงเลยนะนะพี่สาเบอร์โทรย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่ หนึ่ง เจ็ด
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับขอบคุณพี่สาแล้วก็คุณพี่ชื่อ
จรูนครับ
พี่จรูญพี่สานะครับเป็นพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเรานี่แหละนะครับแต่ว่าไปทำมาหากินทำงานอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอคลองหลวงนะครับวันนี้ก็ได้มาให้เป็นวิทยาทานสำหรับทุกท่านที่ดูใน TikTok ก็ดีดูในไทม์ไลน์ต่างๆ Facebook YouTube ก็เป็นสะพานบุญนะครับใครที่มีกรณีที่คล้ายๆกันก็ลองเข้ามาศึกษาถ้าหากว่าอยากจะมั่นใจนะครับก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้ล่างนี้แน่นอนเลยฮะว่านี่คือนะทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยก็คือสมุนไพรใบยาตำรับของอาจารย์หมอสุพัฒน์นั่นเองซึ่งในเช้านี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองนะครับที่ได้ สละเวลามานั่งคุยกันเนาะ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ